นี่คือกิจกรรมไลฟ์ที่ที่ใช่เทรนที่ชอบโปรโมชั่นที่โดนค่ะ เปิดโอกาสให้วัยรุ่นไทยได้ร่วมสนุกกับการเลือกช็อป ชิม ชิลตามสไตล์เด็กสยามนะคะ ผ่านเว็บไซต์เปิดใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฮียไอไลฟ์ ดอท คอม ค่ะ ก็รวบรวมข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยทั้งแฟชั่น ร้านอาหารการศึกษาเทคโนโลยีต่างๆ ที่เหมาะกับวัยรุ่นไทยด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะสำหรับสมาชิกที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ด้วยนะคะ ในการสื่อสารแบบ Multi Communication เน้นการสร้างสังคมออนไลน์ เพิ่มความรู้แล้วก็มาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารระหว่างสมาชิกด้วยกันค่ะ
เราก็เห็นบรรยากาศภายในงานนะครับ ประกอบไปด้วยกิจกรรมการออกร้านของ Here I Like ครับ ที่แบ่งเป็นความบันเทิง ความงาม การศึกษา ร้านอาหารแฟชั่น จำลองบรรยากาศสุดพิเศษที่อยู่ในเว็บไซต์ให้ผู้ร่วมงานได้สัมผัสถึงมิติใหม่ของการช็อปแบบมีสไตล์ โดยพิธีกรสาวสวยมากความสามารถด้าน IT นั่นก็คือคุณซี-ฉัตรปวีณ์นั่นเองนะครับ มาร่วมงานครั้งนี้ด้วย แล้วก็ฝากถึงวัยรุ่นที่ต้องการใช้โลกออนไลน์ในปัจจุบันให้รู้จักเลือกใช้ในทางที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ของตัวเองครับ
ภายในงานนี้สนุกสนานมากนะคะ เขาบอกว่ามีมินิคอนเสิร์ตจากวงละอองฟองมา ร่วมสร้างสีสันให้กับในงานด้วยนะคะ ที่ลานพักพารากอนค่ะ
โอ้เรื่องเรื่องเว็บไซต์นี่จริง ๆ แบบบอกกันยากสอนกันยาก แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละคน ซึ่งมันก็บอกน้องๆเอาไว้ว่าถ้าน้องๆใฝ่ดีตัวเองเนี่ยก็จะดีเองชีวิตเราก็จะดีใช่ไหมคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยอ่ะคือไม่ว่าคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนมีเท่ากัน ขึ้นอยู่ว่าคุณใช้มันให้มันมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง คงไม่ต้องบอกว่าให้น้องเข้าเว็บไซต์อะไรถึงจะดี เพราะว่าน้องๆสมัยนี้เขาคงรู้กันอยู่แล้วอะค่ะ เข้า Google หรือเข้า YouTube เขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะพิมพ์ keyword อะไรที่ที่ทำให้เขาแบบชีวิตดีขึ้นได้หรือว่ามีความสุขขึ้นได้ แต่ว่ายังไงก็นอกเหนือจากการที่ไปดูหรือไปเสพคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยการนำเสนอในตัวน้องๆคือสมัยนี้โทรศัพท์มือถือมันถ่ายแล้วก็โพสต์ได้ง่ายมากก็ทำอะไรก็คิดด้วยเพราะว่าออนไลน์มันเป็นโลกที่โพสต์แล้วเนี่ยเอาออกยาก ก็ให้มีจิตสำนึกแล้วก็มีวิจารณญาณในโลกออนไลน์กันละกัน
อ่ะก็นี่แหละค่ะ เป็นมินิคอนเสิร์ตอย่างที่บอกไปนะคะละอองฟองใช่ไหม
ค่ะ ใช่ก็เป็นเพลงแนวสบายๆนะคะ จัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ค่ะมันก็จะ
ก็ใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมให้ถูกต้องแล้วก็ถูกกาลเทศะแล้วกันนะคะ
ต้อง อืมนะคะ
อืมโอ้แต่เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันวิ่งเร็วจริงๆเลย
ใช่
ผมคิดว่าผมทันแล้วมันหนีไปอีกละ มันไปอีกขั้นหนึ่งมันไปอีกขั้นหนึ่งไปอีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
Socialcam
อ่าเข้าไปดูได้แล้วก็สามารถโพสต์ได้โดยที่มองอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องดีค่ะ
ใช่ไหมฮะ อืม
เราได้เห็นข้อได้จริงทั้งหมดเลย
ครับ
เนาะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ถ้าเด็กไปใช้ในทางที่ผิด
ก็น่ากลัวอยู่ อ่าผมว่าน่ากลัวอยู่ เพราะว่ามันยังเหมือนยังมันยังไม่มีการเซ็นเซอร์หรือยัง
อ่า
ยังไม่มีการตรวจจับที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเขาอาจจะโพสต์อะไรที่ไม่เหมาะสมได้ ก็เป็นเรื่องนี้เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อืม
ถ้าคนเราไม่มีจิตสำนึกและคิดจะทำผิดนะผมว่าฝ่ายที่นั่งตามเนี่ยมันตามไม่ทันอ่ะ
ค่ะ อืม
อืม